สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับฟุตบอลลีกก็ฟาดแข่งกันต่อเนื่องไปที่เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ลาลิก้าสเปนนะครับบียาร์เรอัลอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับอาลาเบสบียาร์เรอัลสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเอลเช่มา สามหนึ่ง ตัวหลักก็ดานี่ปาเรโคนิโคลัสเปเป้คู่หน้าอาโยเซ่เปเรสกับจอร์เจสมิคาลทัสเซ่นะครับเจอกับอาลาเบสสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโอเบโดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับคาร์ลอสเบนาวิเดสมิดฟิลด์จะติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็เดนิสซัวเรสคาร์ลอสอาเลนากองหน้าเป็นโทนี่มาติเนสเจอกันฤดูกาลก่อนบ้านใครบ้านมันเบียร์เรลถล่ม สามศูนย์ อาลาเบสก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมเบียร์เรลเป็นต่อนะครับเบียร์เรลเนี่ยโอ้โหผลงานลุ้นแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับชนะ สี่จาก ห้า เกมหลังสุดแม้ว่าอาราเบสช่วงหลังมีกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่พี่เห็นดูแล้วต้านลำบากครับวัดใจเบียร์เรลในบ้านการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองแน่ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูจีโรน่าอันดับสิบเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าจีโรน่ามีสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกชนะมายอร์ก้ามา สองหนึ่ง นะครับก็ตัวเจ็บยังเป็น list เดิมๆครับตัวหลักๆก็อักเซลวิเซลโตมาเลอมาวิกตอร์ซีกันคอฟไบรอันกิลวลานิสนาฟวานัดเจอกับโอซาซูน่าสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบินเบามา หนึ่งหนึ่ง นะครับอาเบลเบโทเบสปากหลังจะพ้นแบนกลับมาช่วยทีมนะครับแนวรุกก็โอมาโอรอสรูเบนกาเซียอันเตบูดิเมียยืนกองหน้านะครับเจอกันฤดูกาลก่อนบ้านใครบ้านมันจิโรน่าถล่ม สี่ศูนย์ โอซาก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองจิโรน่าเหลื่อมนิดๆจิโรน่าเริ่มกลับมาเข้าฟอร์มนะครับชนะสองจากสามแต่ว่าโอซาซูน่าก็ดีขึ้นมาเหมือนกันห้านัดหลังสุดแพ้เกมเดียวพี่ใหญ่มองว่าเกมทันกันครับเกมแบบนี้วัดใจโอซาซูน่าซื้อสองมุมจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งอีกครู่หนึ่งนะครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีเลเวอร์คูเซ่นอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดเลเวอร์ยี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดก่อนพักเบรกนี่บุกไปชนะไลป์ซิกมา สามหนึ่ง นะครับแคสเปอร์ฮูมันได้ตัวแอฟคอนบางตัวกลับมาแล้วนะครับตัวหลักก็มาลิกทิลแมนโยนัสฮอปแมนมาตังเตนีเย่พาทิกชิกอย่างเงี้ยครับในขณะที่สตุตการ์ดยี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็โทมัสตีอาโกนิโคลัสนาตี้กองหน้าเป็นเดนิสอุนดาฟนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านเลเวอร์เกมเยือนเลเวอร์บุกชนะ สี่สาม ก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นทีมที่หลังๆนี่ไม่แพ้ก็ชนะไปเลยนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้สลับชนะส่วนสตุตการ์ดห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวพี่เห็นมองว่าเลเวอร์เริ่มได้ตัวกลับมานะครับตัวแอฟคอนกลับมาหลายตัวเล่นในไบรีน่าเกมแรกหลังปีใหม่ด้วยวัดใจเลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับน่าจะฉลองปีใหม่ให้แฟนบอลจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่ บี อาร์ แอล โอซาซูน่าและเลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ